ค่ะและสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาจอที่ตอบโจทย์การใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงเล่นเกมหรือทำงานห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Ascenti จะมารีวิวจอ Samsung S9 Super Ultra Wide Screen Monitor กับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ถึง 49 นิ้ว สัดส่วน 32:9 ที่จะช่วยให้คุณเนี่ยใช้พื้นที่หน้าจอได้อย่างเต็มที่ มาพร้อมกับ refresh rate 120 Hz แกนหน้าจอสามารถปรับสูงต่ำก้มเงยหันซ้ายขวา เพื่อให้เหมาะกับสรีระของผู้ใช้งานค่ะ โดยพอร์ตด้านหลังนะคะที่ทาง Samsung ให้มาเรียกได้ว่ามาครบมากจริงๆค่ะ ทั้ง HDMI DisplayPort USB 3.0 USB Type C Headphone รวมถึงสายแลนนะคะ ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้อย่างอเนกประสงค์กับทุกอุปกรณ์เลยค่ะ และเรานะคะยังสามารถทำให้พื้นที่ทำงานหน้าจอเนี่ยแยกออกมาเป็นหลายหน้าต่างได้ ซึ่งสามารถปรับขนาดหน้าต่างให้เหมาะกับการทำงานของคุณ โดยแบ่งได้มากสุดถึง 6 หน้าต่างเลยทีเดียวนะคะ ผ่านซอฟต์แวร์ Easy Setting Box ค่ะ อีกทั้งนะคะทาง Samsung ยังมีเทคโนโลยี QLED ที่ทำให้สีสมจริง และถนอมสายตาได้ทั้งวันค่ะ ช่วยลดการเปล่งแสงสีฟ้าทำให้ดวงตาของคุณรู้สึกสบายได้ยาวนานขึ้นอีกด้วยค่ะ ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ สามารถหาซื้อได้ร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วไปค่ะ